สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับวันนี้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับ คนที่อยากมีลูกนะฮะต้องรู้ว่า มีวิธีอย่างไรแล้วก็หมอรักษาอย่างไรนะครับ ก็คือภาวะมีบุตรยากนะครับประเด็นวันนี้คือหมอได้รักษา ภาวะมีบุตรยากของคนไข้หมอคู่หนึ่งนะครับก็คือมาทั้งคู่เลยมีทั้ง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงมาตรวจพร้อมกันเลยนะครับก็เดี๋ยวหมอมาลงรายละเอียดให้นะว่าถ้าอยากมีลูก เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับถ้าเข้ามาฟังไม่ทันก็ฟังย้อนหลังนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาก็ หมอพูดเลยดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเหลือเวลาเนี่ยเดี๋ยวหมอจะยกตัวอย่างเคสที่หมอรักษาเกี่ยวกับมือชานะครับ แล้วก็จะมีคำถามในกลุ่มไลน์ก่อนที่หมอจะไลฟ์เนี่ยเกี่ยวกับคนที่เป็น ฝ้าแล้วก็เกี่ยวกับปัสสาวะบ่อยนะฮะเดี๋ยวหมอมาพูดช่วงท้ายให้นะครับหมอหมอพูดเกี่ยวกับ คู่ไหนที่อยากมีลูกนะฮะ แล้ว แพทย์แผนจีนนะครับมีวิธีการรักษาอย่างไรนะใช้คำว่ารักษาเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ทั่วๆไปจะ ตรวจร่างกายแต่ของผู้หญิงนะฮะ ผู้ชายจะไม่ค่อย ใช้คำว่าผู้ชายจะไม่ค่อยไปเน้นมากแต่ว่าของหมอภัทรนะครับถ้าใครอยากจะให้หมอรักษาภาวะมีบุตรยากอยากที่จะมีลูก ต้องมาทั้งคู่นะฮะก็คือต้องมาทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ที่หมอเจอ อ่าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงที่มีปัญหานะครับที่หมอเจอที่มีปัญหาคือผู้ชายนะครับ เสียงชัดเจนไม่เอ่ย เสียงชัดเจนไม่เอ่ย ถ้าชัดพิมพ์บอกหมอก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับ เริ่มเลยนะครับวันนี้หมอเจอเคสคนไข้คู่หนึ่งนะครับมาปรึกษาเกี่ยวกับ ภาวะมีบุตรยากนะฮะก็คืออยากที่จะมีลูกนะครับหมอก็ตรวจร่างกาย เริ่มจากผู้หญิงก่อนแล้วกันเนาะหมอเล่าผู้หญิงก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยไปผู้ชายนะครับของผู้หญิงเนี่ยหมอพบว่า ชีพจรของเขาเนี่ยค่อนข้าง ตึงแล้วก็เร็ว ก็คือหมายความว่าข้างใน มีความร้อนสะสมมาก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาวะมีบุตรยากค่อยๆฟังนะครับค่อยๆไปนะปกติแล้วข้างในร้อนเนี่ย เท่ากับข้างในจะอักเสบได้ง่าย คนเนี้ยประจำเดือนไม่ค่อยดีแล้วก็มีตกขาวด้วยนะครับ วิธีนะฮะ ฝังเข็มระบายความร้อนช่วงช่องท้องอ่ะให้ลงมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีวิธีฝังเข็มเพื่อกระตุ้นหลังจากความร้อนลงมานะฮะหมอใช้วิธีฝังเข็มกระตุ้นเส้นมดเส้นของผู้หญิงอ่ะมันจะเป็นเส้นเกี่ยวกับระบบภายในเพื่อที่จะให้รังไข่และมดลูกใช้คำว่าระบบผู้หญิงดีกว่าพร้อมที่จะ รับของผู้ชายเข้ามาประเด็นคือว่าคนเนี้ยมีตกขาวด้วยนะฮะก่อนที่หมอจะลงเข็มเนี่ยหมอก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วก็คือให้ยาจีนนะครับปรับสมดุลมดลูกกับปรับสมดุลเลือดไปไปอาทิตย์หนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหายตกขาวแล้วก็ให้เลือดลมสะอาดนะฮะพอมาวันนี้นะครับหมอก็ฝังเข็มเพื่อที่จะกระตุ้นระบบผู้หญิงเขานะฮะเหมือนเหมือนมดลูกมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอ่ะมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับผู้หญิงนะฮะอ่าสวัสดีนะครับคุณคุณแทนใช่ไหมครับสวัสดีนะครับถ้าอยากที่จะให้หมอรักษาเกี่ยวกับมีบุตรยากต้องเอาแฟนมาด้วยเอาผู้ชายมาด้วยปรากฏว่าของผู้หญิงก็ไม่ได้มีอะไรนะหมอปรับสมดุลมดลูกแล้วก็ปรับสมดุลเลือดเพื่อที่จะให้ข้างในสะอาดมดลูกพร้อมรังไข่พร้อมระบบผู้หญิงพร้อมก็โอกาสไม่ได้เขาเรียกว่าโอกาสมีเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะว่าคนที่มาหาหมอวันเนี้ยอยู่ในช่วงอายุที่ยังเป็นวัยเจริญพันธุ์นะครับสามสิบกว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ว่าที่หมอเจอปัญหาคือแฟนเขาคือผู้ชายนะฮะผู้ชายเนี่ยเอ่อเขาได้ไปตรวจเอ่ออสุจิอะไรมาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าหมอพบว่าแรงดันของเขาเนี่ยอ่อนหมายถึงพลังภายในเขาอ่อนวิธีก็คือหมอได้จัดได้ฝังเข็มในกระตุ้นพลังภายในเขานะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชายมีกระสุนเขาเรียกว่ากระสุนแรงอ่ะก็กระตุ้นสักพักหนึ่งเอ่อเขาก็รู้สึกว่าร้อนที่ท้องก็คือร้อนตรงบริเวณบริเวณของเอ่อเหนือของเหนือของอวัยวะเพศผู้ชายหน่อยแต่แค่หมออยากจะสื่อสารว่าเวลาอยากคนเราอยากจะมีลูกอ่ะหมอให้เป็นเทคเทคนิคแล้วกันนะใช้ใช้คำว่าเป็นเอ่อทริคนิดนึงก็คือว่าถ้าเราถ้าเราเอ่อใช้ความอยากมันจะเกิดความเครียดหมอก็พูดกับทั้งผู้ชายกับผู้หญิงอะแฟนกันอะว่าเวลาเวลาเราอยากมีลูกเราต้องคิดในหัวสมองว่า มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แล้วมันจะมีเอง พูดอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ประเด็นคือถ้าเราถ้าเรามีความอยาก มันจะเท่ากับว่า มันจะเกิดความเครียด มันจะเกิดความกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วเวลาเวลา เวลาพวกเนี่ยมันต้องอาศัยอารมณ์ด้วย emotion แล้วก็ถ้าเป็นแพทย์แผนจีนมันก็คือต้องอาศัยพลังฟ้าดินน่ะ ถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังไม่ทันก็ฟังย้อนหลังได้นะครับหมอเดี๋ยวหมอไม่พูดซ้ำนะครับ เพราะว่าหมอก็คิดว่าคู่เนี่ย ทั้งอายุและทั้งทั้งสภาพร่างกายไม่ได้แย่ครับ หมอก็กระตุ้นผู้ชายให้เขามีพลังภายในในการ ในในการยิงกระสุนให้แรง แล้วก็ผู้หญิงทำให้ตัวรับมันสะอาด ข้างในสะอาด แต่แค่เรื่องอารมณ์เนี่ย อยากจะสื่อสารว่า เออเราเราต้องเราต้องผ่อนคลายฮะ เช่นช่วงอ่าวันตกไข่ของผู้หญิงเนี่ย พากันไปเที่ยวเลยก็ได้ฮะ ให้ ไปมีกิจกรรมนอกบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศ ก็ช่วยได้ และอย่างสมมติวันตกไข่วันที่สิบห้าสมมตินะ ก็ทำ ทำก่อนสักวันสองวัน แล้วก็ถ้าผู้ชายเราจะรู้กันดีว่าช่วงเช้าเป็นช่วงที่พลังของเราเต็มที่ ผู้ชายถ้านอนหลับเร็วนอนหลับลึก ตื่นมามันก็จะ ผู้ชายทุกคนรู้หมดฮะ ตื่นมามันจะพร้อมมาก ช่วงนั้นแหละดีที่สุด แต่สำคัญเลยคือเราต้องผ่อนคลาย อารมณ์ผ่อนคลาย เป็นเทคนิค เอ่อ เหมือนกับเคยได้ยินเรื่องเล่าไหมครับว่า เอ่อ มีคู่หนึ่งอยากมีลูกนะ เป็นคนจีนอ่ะ แล้วเขาก็ไปหาหมอมาทั่วประเทศเลย ปรากฏว่าทำยังไงยังไงก็ไม่มี ก็ไปขอพรเจ้าแม่กวนอิม ปรากฏว่า หลังจากไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม กับ มีลูกเฉยเลย เออ เท่ากับอะไรฮะเพราะเวลาเวลาไหว้ไหว้พระไหว้เจ้าอ่ะ เราจะสบายใจ พอเราสบายใจเนี่ย ร่างกายมันจะผ่อนคลาย ฮอร์โมนฮอร์โมนมันก็จะปกติ แต่ถ้าเราเครียดเราตั้งใจอยากจะมีหรือเรา เอ่อมีความอยากอะไรเงี้ย มันก็จะเครียด แล้วมันก็จะทำให้ฮอร์โมนข้างในผิดปกติ จริงๆ ถ้าทางพุทธเขาเรียกว่าปล่อยวาง ปล่อยไปตามเหตุปัจจัย ก็คือว่าคิดในหัวก็ได้หลอกหลอกสมองตัวเองก็ได้ว่ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แล้วก็จะมีครับ อันนี้หมอก็แนะนำให้หลายๆคู่นะ เข้าเทคนิคตรงนี้ไป ก็ได้ผลนะฮะ แล้วแล้วตัวหมอเองเนี่ย หมอก็จะดูก่อนว่าคนที่มาปรึกษาหรือว่าอยากจะรักษาเกี่ยวกับอยากมีลูกเนี่ย ดูความน่าจะเป็นว่า อ๋อ โอกาส มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยหมอจะรับรักษาแล้วก็ช่วยดันเต็มที่ แต่ถ้าดูแล้ว เอ่ออย่างเช่นผู้หญิงอายุเยอะเกินไปอ่าหรือว่าโรคประจำตัวของผู้ชายมีมากความซับซ้อนของโรคภัยไข้เจ็บในตัวเองมันมากกว่า ที่หมอคิดว่าจะควบคุมได้หมอก็จะไม่รับนะฮะ เหตุปัจจัยก็คือความแข็งแรงของร่างกายอ่าโรคภัยไข้เจ็บโรคประจำตัวแล้วก็อายุอายุเนี่ยสำคัญ เพราะถ้าผู้หญิงขึ้นเลขสี่แล้วเนี่ย ถ้าไม่แข็งแรงจริงนะโอเคมีได้ก็จริงแต่ประเด็นคือว่าเวลาคลอด เอ่อคลอดลูกออกมาผู้หญิงจะไม่แข็งแรงหมอว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มกันนะอืมหมอหยิบน้ำแป๊บหนึ่ง คือหมอเจอหลายๆคู่อะที่มาปรึกษาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า เอ่อ มันมันขึ้นอยู่กับแต่ละ แต่ละคู่ด้วยแหละมันเป็นหมอวันนี้หมอก็จะพูดคู่ที่หมอรักษาวันนี้เป็นหลัก อย่างของผู้หญิงเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ดีกว่าผู้ชายที่หมอเจอวันนี้นะ แค่ปรับปรุงอะไรเล็กน้อยก็ไม่ยากแต่ของผู้ชายหมอว่าเขาเขาพักผ่อนน้อย ก็หมอก็บอกน้องผู้ชายไปว่าให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม่เครียด <laughs> สำคัญที่สุดคือความเครียดครับคือคนมีลูกต้องไม่เครียด คนอยากมีลูกต้องผ่อนคลาย คนอยากมีลูกต้องสบายใจอ่ะพูดง่ายๆทำยังไงก็ได้ให้ให้เรารีแลกซ์ให้ได้มากที่สุด แล้วพลังถ้าทางแพทย์แผนจีนเนี่ยมันจะมันเราจะเชื่อเรื่องพลังฟ้าดินนะหมอไม่ได้งมงายนะนี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ คนจีนเนี่ยถือฮวงจุ้ยว่าฟ้าคนดินใช่ไหม อย่างอย่างคนที่ออกไปหาปลา ก็คือพลังคน แล้วมันก็จะมีพลังฟ้าดินก็คือ พายุ เมฆฝน สมมุติว่าถ้าฟ้าดิน อ่าให้ ให้พลังเรามา ก็คือไม่มีเมฆฝน ไม่มี เอ่อคลื่นสงบ คลื่นลมสงบ คนไม่จำเป็นต้องเก่งเท่าไหร่ ก็สามารถพายเรือออกไปได้อันนี้หมอเปรียบเทียบนะแต่กลับกันถ้าฟ้าดินไม่เห็นด้วยต่อให้คนพายเรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรพายเรือเก่งแค่ไหน ก็ล้มก็ล่มก็ไปไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าฟ้าดิน พายุมากมายเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ตัวเราอย่างเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับ จริงๆอ่ะถ้าเอาตามตามหลักคนจีนนะ ที่อยู่อาศัยก็เกี่ยวฮวงจุ้ยก็เกี่ยว อารมณ์จริงๆอารมณ์สำคัญที่สุด ปล่อยวางครับภาษาภาษาแพทย์ภาษาพุทธอ่ะปล่อยวางเดี๋ยวมันจะมีมันก็มีเองแล้วก็หมอก็เป็นตัวช่วยปรับปรุงร่างกายให้ผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จคู่นี้เขาบอกว่าเขาจะตกไข่กลางเดือน วันนี้หมอได้ฝังเข็มแล้วเดี๋ยวดูกันว่าอาทิตย์หน้าจะได้ผลไหมแล้วเดี๋ยวหมอมาบอกข่าว <laughs> อันนี้ก็เป็นเคสที่หมออยากจะบอกวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวหมอพูดเรื่อง เอ่อ ที่ที่ถามในกลุ่มไลน์สักนิดนึงแต่หมอไม่ได้จดชื่อมานะ ก่อนที่หมอจะไลฟ์อ่ะก็คือว่า คนไข้ถามหมอว่าเป็นฝ้า นะครับจะใช้สมุนไพรอะไรนะฮะหมอตอบในนี้ก็ได้หมอใช้สมุนสมุนไพรอยู่สองตัวคือปรับลมปราณ ปรับลมปราณมันจะระบายระบายความร้อนที่หน้า แล้วก็อีกอย่างก็คือบำรุงมดลูก บำรุงมดลูกจะช่วยให้มดลูกสะอาด ช่วยให้ฝ้าไม่ขึ้น แล้วก็ปรับลมปราณจะลดฝ้า ให้น้อยลง นะฮะอันนี้คือตัวกินนะแล้วก็จะมีสมุนไพรที่เรียกว่าหยกเย็นเป็นตัวพ่นที่หน้านะครับหมอพูดหลายคลิปแล้วเราไปย้อนฟังก็ได้ก็จะช่วยเรื่องฝ้ามันจะเป็นสูตรสี่นะครับอ่านี่หมอตอบคนที่ถามหมอก่อนไลฟ์นะครับแล้วก็อีกคนนึงที่ถามว่าปัสสาวะบ่อย ตอนกลางคืนหมอใช้สมุนไพรอะไร สมุนไพรสองตัวที่แก้ปัสสาวะบ่อยอันนี้เป็นผู้ชายนะฮะอายุห้าสิบกว่าหมอก็จะใช้สมุนไพร แก้ต่อมลูกหมากโตกับแก้ปัสสาวะตกค้างให้ทานต่อเนื่องสัก หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากที่ทานต่อเนื่องแล้วโอกาสเป็นซ้ำจะน้อยครับถ้าไม่ได้มี โรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคตรงโรคไตอะนะเพราะว่ายาจีนอะดีที่สุดแล้วไอ้พวกเนี้ย ส่วนกรณี คนที่ชาปลายมือเดี๋ยวหมอมาพูดพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าข้อมูลมันเยอะนะครับเดี๋ยวหมอยกยอดเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าไลฟ์มันจะได้ไม่นานนะครับอ่ะวันนี้ก็ ขออนุญาตสั้นๆนะครับเพราะว่าเป็นวันที่หมอเหนื่อยที่สุดคือวันอาทิตย์คือคนไข้เยอะหมอมาพูดวันนี้จะได้พรุ่งพอเดี๋ยวหลับไปตื่นมาพรุ่งนี้หมอลืมละก็หวังว่าข้อมูลตรงเนี้ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากมีลูก หนึ่ง สมุนไพรปรับปรุงร่างกายสองฝังเข็ม ช่วยทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมปล่อยวาง อย่าเครียด และ สุดท้ายก็คือต้องอาศัย อ่ะใช้คำว่าดวงก็ได้นะอาศัยพลังฟ้าดินช่วยอีกแรงหนึ่งไหว้พระไหว้เจ้าให้เราสบายใจโอกาสมี นะฮะเป็นครึ่งหนึ่งวิทยาศาสตร์ครึ่งหนึ่งความเชื่อนะฮะมันอาศัย อาศัยวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมันความสบายใจอ่ะมันเป็นอันดับหนึ่งนะหมอหมอบอกตรงๆนะหมอไม่ได้พูดแบบ ให้ให้เรา งมงายอะไรนะเพราะว่าหมอเป็นหมอหมอก็เจอเจอคนไข้เยอะส่วนใหญ่คนป่วยเรื่องความสบายใจเนี่ยแหละ สำคัญก็คือไอ้พวกเกี่ยวกับตรงเนี้ยหลายๆคนเสียเงินเสียทองไปเยอะแยะมากมายแล้วอ่ะก็ไม่มีสักทีปรากฏว่า พอมาทางนี้กลับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก บทจะบทจะง่ายก็ง่ายบางคนครั้งเดียว บอกหมอเอ่อโทรมาบอกพี่ผู้ช่วยว่าโอ๊ยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ดีใจด้วยแต่บางคน บางคนดูเหมือนจะง่ายแต่เขาเป็นคนเครียด เช่น หมอเคยอ่ะหมอไหนๆพูดก็พูดหมอเคยเจอแบบว่า มาบอกหมอว่าอยากมีผู้ชายก็บอกว่าอยากมีผู้หญิงก็บอกว่าอยากมีแต่ปรากฏว่าลึกๆ ผู้หญิงโดนพ่อแม่บังคับให้มีแต่ว่าจิตสำจิตเขาเรียกอะไรจิต อะไรนะจิตใต้สำนึกป่ะที่ฝรั่งเขาชอบใช้อะจิตลึกๆเขาอะก็คือตัวเองไม่อยากมีแต่ว่าเหมือนที่บ้านบังคับให้มีอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ถือว่าข้างในมันไม่ปกตินะฮะหมายถึงใจเขาไม่ปกติความสบายใจไม่มีโอกาสมีก็น้อยนะครับ สำคัญคือปล่อยวาง มีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วมันจะมีเองอันนี้คือบทสรุปนะครับอันนี้หมออยากจะอ่ะอย่างน้อยเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สมมติไม่ได้มารักษากับหมอผ่านมาฟังคลิปหมอ เอาวิธีคิดแบบนี้ไปลองใช้นะครับแล้วก็ขอพรนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยอีกแรงหนึ่ง นะฮะมีโอกาสครับ โอเคครับ อวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอมาพูดเคสเกี่ยวกับมือชาต่อนะครับวันนี้ไม่ไหวละ ง่วงนอนมากเลยพูดไปก็ง่วงไป <laughs> แล้วพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับ